สวัสดีจ้าพบกับช่องยายอ้วนเกษตรพอเพียงเนาะ วันนี้ยายอ้วนจะมาทำพะโล้เป็ดนะ หรือเป็ดพะโล้นะเราก็ใส่น้ำตาลลงไปเลย ประมาณนี้ แล้วเราก็ เติมน้ำลงไปนิดนึง ใส่แก๊สได้เลยค่ะ แล้วเราก็คนคนคน น้ำตาลเขาละลายนะ หม้อใบใหญ่หน่อยนะคะเพราะว่าเวลาเราเคี่ยวเป็ดเราต้อง ใช้ เวลานาน จะเติมน้ำเยอะนิดนึง ยายอ้วนยังไม่ใส่น้ำตาลเยอะนะเพราะว่า เดี๋ยวยายอ้วนต้องใส่ ผงพะโล้ไปด้วยเนาะผงที่เขาสำเร็จรูปแล้วอะ เนาะ อยู่ที่คนชอบนะคะว่าจะใส่แบบไหนอะไรยังไงสูตรใครสูตรมันเนาะสูตรยายอ้วนทำแบบนี้จ้ะ ก็เคี่ยวน้ำตาลไปเรื่อยๆค่ะ เคี่ยวน้ำตาลให้เขาละลายไปเลย อย่าให้น้ำตาลไหม้นะคะทำแค่ให้น้ำตาลเขาออกสี ออกไปน้ำตาลแดงนิดนึงไม่ถึงกับไหม้นะ แล้วก็คนๆไปเรื่อยๆ เคี่ยวเข้าไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็เบาไฟลงนิดนึง แล้วเราก็เคี่ยวเข้าไปเรื่อยๆนะคะ พี่ว่าก็จะไม้พะโล้ลงไป เนี่ยไม้ที่เขาซื้อขายแบบเป็นถุงอะค่ะ เอาลงไปผัดด้วยเลยค่ะ ผัดอย่างนี้เลย เคี่ยวให้น้ำตาล ออกเป็นสีน้ำตาลเข้มอะค่ะ แล้วเปิดไฟแรงเลยค่ะ พอเขาเริ่มหอมแล้วยอ้วนก็เนี่ยสี เขาก็จะออกประมาณนี้เนาะออกเป็นน้ำตาลเข้มๆนิดนึงจากที่แรกออกเป็นแค่สีเหลืองนะคะเราก็เติมน้ำไปเลยค่ะ เติมน้ำไปเลยจ้า ไม่ต้องกลัวนะคะที่เป็นก้อนๆน้ำเดี๋ยวน้ำตาลเขาละลายเอง เดี๋ยวน้ำตาลเขาก็จะละลายเองเนาะที่เขาเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ยไม่ต้องกลัว พอน้ำเริ่มร้อนเขาก็จะละลายนะคะเนี่ยที่เป็นก้อนๆอย่างเงี้ยที่เขาติดๆอย่างเงี้ยเขาจะละลายหมดเลยค่ะ แล้วเราก็จะเอาผงรสดีเนาะที่แบบสำเร็จรูปอะค่ะใส่ลงไปเลยจ้ะ เป็ด1ตัวนะคะ เป็ด1ตัวยายอ้วนจะใส่2ซองนะ นะคะใส่ไปเลยค่ะ2ซอง ถ้าคนๆให้เข้ากับน้ำตาลนิดนึงเนาะ เดี๋ยวน้ำตาลเขาจะละลายเองนะคะไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเป็นก้อนนะคะ อันนี้เราเปิดไฟแรงแล้วนะคะแล้วก็เคี่ยวไปนิดนึง แล้วเราก็ ใส่สามเกลอค่ะ สามเกลอก็คือ กระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ อันนี้อ้วนก็จะเติมน้ำไปเลยนะคะ เปิดไฟแรงเลยนะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำหวาน ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย ประมาณสัก2ช้อน 2ช้อนโต๊ะเนาะ รวมๆแล้วประมาณ2ช้อนโต๊ะ แล้วเราก็เติมน้ำเพิ่ม เดี๋ยวอ้วนก็เติมน้ำเพิ่มไปเลยค่ะ อย่างนี้เลยจ้ะ เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดแล้วเราค่อยเอาเป็ดมาลงเนาะแล้วก็เพิ่มซีอิ๊วฝาเขียวไป พอน้ำเราเดือดแล้วเราก็จะมาใส่เป็ดเลยเนาะ โอ้โห นี่อ้วน ส่วนข้างในอ้วนจะใส่ทีหลังนะคะจะมี ตับ มีกึ๋นแล้วก็มีไส้เดี๋ยวจะใส่ทีหลัง นี้เราก็ กดๆเขาลงหน่อยนะ นี้เราต้มสักพักหนึ่งแล้วก็สามารถที่จะเติมน้ำได้นะคะให้น้ำเขาท่วมเป็ดเนาะ แต่ว่าให้เป็ดเขาเซตตัวนิดนึงแล้วเราค่อยเติมน้ำเนาะ อย่างเงี้ย นี่ก็คือเป็ด1ตัวนะคะ เราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเป็ดเขาจะ เปื่อยเนาะ นี้เรามาเติม ซอสฝาเขียว ซอสฝาเขียวไปประมาณครึ่งทัพพีนะคะ พอ แค่นี้เลยค่ะ แล้วเราค่อยมาชิมทีหลังว่าอะไรขาด แล้วเราค่อยเติมใหม่ ยายอ้วนก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันเนาะว่าจะเป็นยังไง ถ้าสักพักหนึ่งยายอ้วนก็จะเติมน้ำเพิ่มนะคะ เป็ดพะโล้ยายอ้วนก็เติมน้ำไปแล้วนะคะเนี่ย ต้องเคี่ยวไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวมาดูตอนสุกแล้วว่าจะน่าทานแค่ไหนจ้า
เป็ดพะโล้ยายอ้วนก็เป็นอันเสร็จแล้วจ้า ยายอ้วนลืมถ่ายให้ดูตอนที่ เขาเป็นตัวเนาะ เอามาสับแล้วค่อยนึกได้ คลิปนี้ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อ้วนหน่อยนะคะ สวัสดีจ้า